ทุกคนแอบดูลูกแมวนะคะที่แม่แมวเข้ามาไข่ไว้โอ้ยมันแคบมากเลยเข้าไม่ได้ ที่แม่แมวแอบมาคลอดไว้นะจ๊ะอุ้ย กี่ตัวเนี่ย กี่ตัวเนี่ยมองไม่เห็นอะ อุ้ยหลายตัวเลยทุกคน เห็นไหมคะเห็นไหมคะ1 2 3อุ้ยน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยทุกคนเลี้ยงไหวไหม <laughs> โอ้ยทั้งแมวทั้งหมา หนูหนู หันหน้ามาสิลูกเห็นหน้าตัวเดียวนะจ๊ะ เท่าที่เห็นเดี๋ยวก่อนนะ ที่เห็นมี3ตัวนะ เนี่ยหันหน้าไปนู้นตัวหนึ่งแล้วก็หันมางี้ตัวหนึ่งมีอีกไหมมีอีกไหม มีอีกไหมคะ อุ้ยน่ารักมากเลยอ้าย ทำไมแมวมาหาหมามาสู่นะจ๊ะหมาก็ตั้งกี่ตัวแล้วมาแมวอีก เดี๋ยวดูสิเดี๋ยวดูหน้าให้ลูก อันนี้ก็อยู่ในซอก ตู้ ตกใจตกใจแมว ก็อยู่ในซอกตู้ที่แบบว่าตู้ที่ใช้เก็บของนะคะทุกคน เดี๋ยวดูหน้าลูกหน่อยที่มันแคบมากโอ้ยลูก พากันมาอยู่เยอะเลยนะมาให้โชคให้ลาบแม่ด้วยนะจ๊ะตัวนี้ทำไมสั่นงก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  เอาหนูเสียงแม่เขามาแล้วทุกคน แม่เขามา อันนี้ถ่ายแบบใกล้มากนะไม่รู้คลอดไว้กี่วันแล้วนะคะ ได้ยินเสียงอยู่หลายวันแล้วแหละ น่าจะเป็นอาทิตย์แล้ว แต่ว่าไม่เห็นตัว แมว เป็นไงล่ะคะทุกคนน่ารักไหมคะ น้องน่ารักไหมคะ เดี๋ยวอย่า ฟิอย่าเพิ่งไป เอา